สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
ะ
TrasherBangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React MV
Sorry
ของวง Girl Group หน้าใหม่
Dream Girl Dream Girls
Dream Girls
จากค่าย YUPP
นี่มัน
ยาเป็น
Girl Group
Girl Group วงใหม่แบบใหม่
แบบใหม่
เออ
ที่มี inner แบบอะไรนะ
inner แบบที่
แบบ
ที่ไม่ใช่ girl group อะอะไรนะที่เขาบอกอะ
อิน inner แบบว่าที่
ไม่เคยมีใน
ไม่ได้มีใน
girl group มาก่อน
girl group เป็นแบบว่า
เออ
perception ที่คนทำ girl group เนี่ยไม่ได้ ทำแบบไม่ได้แสดงออกด้านนี้
ไม่ได้เป็น feel นี
เมื่อกี้
เออ
้
นี่เพิ่งเห็นแบบเหมือนคอนเทนต์ของสามสาวเนี่ย
อืม
แบบว่าเมื่อ POV เมื่อฉันเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วต้องมาทำ girl group แ
อ๋อ
อ่า
ล้วก็เป็นเสียงพากย์เหมือนตีกัน
เอา MILLI ลง MILLI ลง
ไม่แต่ว่าเหมือนถ้าแบบที่ตามข่าวเขาแบบเขาบอกว่าไม่แน่ใจนะว่าจริงๆโปรเจกต์เนี้ยมีความเป็นความต้องการของ MILLI ด้วยที่อยากจะทำ
อ่าอยากจะทำ
girl group อะไรอย่างเงี้ย
girl group
แล้วก็
MILLI โอ้ยลืมไป MILLI เขา girl group วงที่สองเขาแล้วนะ
ใช่
เขาวงแรกเขายุบไปแล้วเหรอเหนื่อยเหนื่อย
ยังไม่ comeback ยังไม่ comeback
เหนื่อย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 
อันนี้ก็จะมีน้อง
เออ
MILLI มี Flowerfar แล้วก็มี GALCHANIE ที่เป็น
เออ อ่า เอาชะนี
ศิลปหน้าใหม่ของ YUPP นะ
ดูดูดู
สามคนนี้หน้าเก๋หมดเลยนะ
ดีว่าด้วย
เก๋หมดเลย
เฮ้ยอะไร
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 ฉันลืมไปว่าจริงๆแล้วว่าฉันน่ะได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกก่อนที่เพลงนี้จะปล่อยไปอีก
ว่า
ทำไมอ่ะ
ตอนนั้นฉันไม่โฮราชาก้าแล้ว MILLI ขึ้นแล้ว
อ๋อ
น้องก็มีน้อง Flowerfar กับน้อง
กาชานี
เอาชะนี่
่
ออกไปด้วยแล้วเขาก็โชว์เพลงนี้เขาก็บอกว่าแบบกำลังจะมี
อ๋อ
girl group ใหม่ละจ้าแล้วเขาก็เล่นเพลง Sorry ให้ฟังได้แหละก็แบบ
อ๋
เออ
ยั่วๆบทๆใช่
อ โอเคโอเค
เออ
ตอนนั้นนึกว่าเขาแบบพูดเล่นๆหรือว่า
ตอนแรกตอนที่ MILLI พูดออกมาแบบที่จะส่งไปเพลงอะ
คิดว่าทำจริง คิดว่าพูดเล่น
คิดว่าพูดเล่น
เหมือนตอนที่ก็กรุ๊ปสี่คน
อ๋อแต่ว่าพอแบบว่าเขาขึ้น artwork จริงๆว่าบอกหมอว่ามีจริงๆ
อ่า
มีจริง
นะอะไรเงี้ยอ๋อก็ไม่ใช่น้องพูดจริงอะไรอย่างงี้
ก็เหมือนตอนนั้นที่มีสี่คนไง
เขา ขึ้นใน
แคปชั่น
description ว่ากูคงสวยมากเลยดิ
พูดสวยมากเลยดี
แล้วดู
<laughs>
พูดเลยนะ
นี้แบบกูคงสวยมากเลยดิแล้วก็แบบอีสองเครดิตเนี้ยที่เป็นแบบ
กูคงสวยมากเลยดี
ชื่อสนุกมาก
เออชื่อสนุกพี่ลุยก็เป็นเซ็กซี่ลุยเออ
ใช่ป่ะคือพี่หลุยใช่ไหมเซ็กซี่หลุยมาโยเจม
เออ เออ
สปาชี่อ่ะอยู่แล้วมาโยเจมอ่ะอยากกินเฟรนช์ฟราย
เออ อะไรวะ
สวยนะ แพะ
อ่า
มีความวิวผู้ชาย อ๋อแบบทำไมไปกินข้าวกับเพื่อนเหรอ
ข้าวยังสามสาว
เนี่ยดูดิยาย
เออเก๋มาก
Flowerfar น่าเก๋มาก เออ
โอ้โ
เออ
เฮ้ย
ห
เซ็กซี่ป่ะ
แซ่บนะ
นี่เรา ชอบเสียงน้องคนนี้มากอะ นี่น้อง Flowerfar
สวยอ่ะ
สวยเก๋
ชีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
visual
เฮ้ย
เขาออกตัวเลย
อุ้ย
visual วง
เออ
โห ผม
ผมผีอยู่
โห
เสียงเขาเก๋จริงว่ะ
เก๋
เออ
จริต Girl Group จริง
<laughs> ชอบอ่ะ
เออ เป็นแกะแพะเหมือนเมื่อกี้เหรอ
แพ้
อ๋อคือแพะแพะแพะรับบาปเงี้ยเหรอ
เออเพราะว่าเพลงมันแบบ
เออ
อุ้ยเพลงแรงอ่ะ
เออ
เซ็กซี่นะไม่เละ
อ๋อ you can stop DM me ว่ะ
เออ
อุ้ยมันเป็นคำแบบเออ
เฮ้ย เอ้ย
โห
โอ้ยอันนี้สวยว่ะ
สวยอ่ะสีแบบ
เนาะสวยมาก เออ
เขาฮิต
เออเออ
เขาฮิตกันแบบนี้กันเหรอ
อืม
เออ
เดี๋ยวนะ
อืมอืมอืม
น่าจะ
อ๋อแพ้รับบาป
แพะน่าจะเป็นแพะ
visual มาแล้วค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ
เออ
เออ
นี่หน้าไปลง
เอ อโทษเออ กูสวยมากดิเออ
พาไปลง
ไปโรงพยาบาล
อุ้ยเสียงสูงเสียง อืม
เวอร์มาก
อุ้ยเขา
เสียงสูงจนคอนี่เก่งแล้วอะ
เทคนิคการร้องของเขาอ่ะ
นี่ไงท่อนเมื่อกี้ เฮ้ย
อุ้ยหล่อ
อุ้ย
น้องกินปลา
โอ้
หรอ
หุยหล่ออะ
โห
เฮ้ย
<laughs>
เลย
เออ
เอ อ
เออเนื้อเพลงมันแบบ
แบบ
นี่ไงนะทำให้คนทะเลาะกันไงมัน
เออ
อ๋อ
ปวดเลย
โทษทีไง
โทษทีนะ I don't F you นะ
<laughs>
F คือแบบ CF
เออ
เออ
เออทะเลาะไปเลยกูเต้นยั่วแม่ง
เออเลิศว่ะ เออ ชอบว่ะทะเลาะไปเถอะ
เออ เออ
อุ้ยเสื้อผ้าสวยอ่ะสีขาวอ่ะ
อืม
โอ้โห
เออ
เสียง
เออเออ ชอบ inner ว่ะ
เออเออเออจริง
มันแบบ ไปไปกูจะน้อยกับมึงไม่ได้ไป
เออ
เออ
นางแพ้นางแพ้
พวกแพ้
แก๊งนางแพ้
เออ แก๊งนางแพ้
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 สวยว่ะ
อ๋อลากาสเขาเป็นในนี่ก็ว่าเห็นใส่
นะคะ
ไม่รู้ก็เห็นเขาแบบมีใช้ของพวกแบบท่อเอ็ม
เออว่ะ เครื่องสาม
อะไร
เครื่องสัม
หรอ
ดู
อะตอนที่น้องอยู่บนเตียงอะ
ฉันไม่ได้มองเลยฉันมอง
แล้วน้องใช้
เครื่อง
น้อง
แต่หน้าพวก
สาม
ถือไอ้นี่แบบ
นางอ่ะหรอ
เครื่องสามหมอ
ไอ้
เครื่องสาม
นี่สีดำอะ
เก๋ว่ะ
เก๋มากถูก
เก๋ว่ะ คือแบบ
ต้องถูกตรง
จริตเพลงเนื้อเพลงก็มีความ MILLI มากเลยเนอะ
ชอบในเพลงอ่ะ
แบบเป็นชะนีที่แบบว่าเหมือนประมาณว่าก็แฟนเธอมายุ่งกับฉันเองเธอจะมาแบบว่าเธอจะมาทะเลาะกับฉันทำไมเธออยากได้ขยะกลับไปหรออะไรอย่าง
ก็ฉันสวยโทษที เอ
เอ
เงี้ยบอกผู้หญิง
อ
อ
อ่ะว่าแฟนเธอไปดีที่จะเอากลับไปอีกหรออะไรอย่างเงี้ยจะ
โทษที
เฮ้ยอินหรออินหรออิน
มาว่าฉันไม่ได้นะ
เออเออ
หรอ
อะไรอย่างเงี้ย
โทษทีฉันสวยเกิน
เออไม่คือแบบอย่างที่บอกว่าแบบว่าเหมือนทางเหมือน
กูสวยมากเลยดี
สวยมากเลยดิ
ค่ายอ่ะ เหมือนตัวค่ายเหมือน
เออ
พี่ต้ เขาเหมือนให้สัมภาษณ์อยู่คือเหมือนเขามี documentary หรือสักอย่างก่อนที่จะ
เออฉันเห็นแต่ฉันยังไม่ได้อ่านเลยพี่ต้า เออ
เออ
ปล่อยมาอะไรเงี้ยว่าแบบเออมันเป็นการแบบนำเสนอในมุมมองที่แบบ
ปล่อย
Girl Group ไม่กล้าที่จะพูดออกมากูพูดในมุมนี้แม่งเลยว่าก็
อ๋อ
เออ
ผัวมึง
นี่ไง making of
นี่กูอ่ะเอ
เอออย่ามาโทษกูนะ
เออ
อแล้วกูผิดเหรอกูสวยไง
เออแล้วมึงยังจะอยากได้ผัวมึงที่มันอย่างนี้กลับไปอีกเหรอ
เออ เออ
เพราะว่ากูสวยมากเลยดีผัว นี่แหละกูก็ไม่ได้สวยกูก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น
อะไรอย่างนั้นนึกออกปะ
คือจริงๆก็คือเนื้อเพลงก็โทษทีที่กูดูดีแต่จริงๆกูสวยมากเลยดิ
กูจะมาเลยดีก็คือจริงๆอะ
ก็สวย
ก็ด่าผู้ชายนั่นแหละ
เอ
เออแต่ผู้ช
จริงๆ
อ
าย
แล้วอะคือเขามีเอกลักษณ์คนละแบบนะ GALCHANIE เสียงเขาเก๋มาก
กาชานี่
ม
เลยอ่ะ
กาชานี่เก่งมากเพราะว่า
าก
อ๋อ
เห็นเขาที่พี่บูมบอกแหละว่าเขาเป็นเหมือนเขาว่าปล่อย
เออ ออดิชั่นออนไลน์มา
อื
footage ที่แบบว่าไปออดิน้องอะ
มอืมอืมอืม
audition ออนไลน์ก็คือ เป็น
อืม
ซูมอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้อง
อืมแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง
<laughs> ซูมแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วว่า
อ้า
ตื่นเต้น MILLI ก็มาออดิ
ว
เออ
อ๋อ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 
ชั่นด้วย
เสียงน้องคือแบบ
อ๋ออ๋อที่
จริงโอ้
ดีมากอะ
MILLI แบบว้าวๆในจอ
ใช
อย่างเงี้ย่
ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ใช่
อย่างเงี้ยเออ
โอเคโอเค
ธีม MV ก็ดีมากเลยนี่
เสียงเก่า
เนาะคารา
ชอบถูก
อืม
จริง
ต้อง
บาว
ฉันก็ชอบให้ MILLI แบบ พกพกอ่ะ
สวยเนาะ
พอบุบบับอ่ะ
สวย
ชุดนี้แบบเป็นแบบสารตินเลยอ่ะ
ฉันชอบ
อืม
เออมีคนอ๋อแต่ว่าแบบแรกอะที่เราฟังเพลงอะเราก็รู้สึกถึงความว่ามันมีความแบบเป็นไทล่าเว้ยเหมือนแบบ
อ่า
อ่
เขา
อ๋อ
าใช่ใช่
เรื่อยๆ
จังหวะ
เออ
ใช่ใช
เรื่อย
คือหมายถึงว่าแบบเหมือนมันมาในช่วงที่เทรนด์ที่แบบว่า
่
ๆ
เพลงงานตูดต้อง
เอ
เรื่อยๆตุด
มาเข้าใจ
เพลงงานตูด
อ
ป่ะ
เพลงงานตูด
เออ
เพลงงานตูดต้อง
ชุดเชิ้ต
งานโพกงาน
มา
อ่ะชุดเชิ้ต
โพก
เอองานโพกอ่ะแบบที่กูฟังแล้วกูยังไม่รู้ท่าเต้นหรอกนะแต่กูแบบ
อีก เออ น่าจะคนแบบดุบดุบดุบ
เออ
ดุบได้อะไรอย่างเงี้
อ่ะ
งาน
เออ
ย
สวดงานสวด
มันสวดอ่ะ
งานสวดอันเนี้ยเพลงงานสวดเนี่ย
อืม
เออ
เออดอกดะดอกเออ
นะเออ
เนาะ
ดอกดะ
ให้งานสวด
เพลงงานสวด
สวยอ่ะ
ไม่แล้วแบบว่าสามคนนี้เป็นแบบว่า
นี่อ่ะ
girl group ที่
อุ้ยผม
มีผิวสีที่แบบ
ผิว
ผิว
เข้มเออแทนเข้มแล้วแบบ
แทนผิวเข้มแล้วสวย
สาวไทยอ่ะ
สวยอ่ะแบบ ดีอ่ะ
เก๋
เก๋มากเก๋เวอร์
นี่แบบงาน
มาก
foundation ของ แบรนด์อะไรสักอย่างต้องเข้าแล้วนะจริงๆเพราะว่ามันดูแบบเป็นไทย
ชื่อย่อ F
FT ของศิลปินดังอย่างเงี้ยเหรอ
เหรอ ของศิลปินที่ไม่ค่อยไม่เอาอัลบั้มแล้ว
ศิลปินดัง ไม่ทำเพลงแล้วไม่เอาอัลบั้ม
แต่
ที่ไป
แล้ว
ขายเครื่องสำอาง
โชว์ซุปเปอร์โบว์ไป
เออ
โอ้ยแต่วันนี้เขามีไอ้นี่ไงลากาส
ทุกอย่าง
อากา
ไ
อ่า
สไง
เนี่ยเราพูดทับแบรนด์เขาเนี่ย
งเธอทับลายเครื่องสำอาง
อ๋อขอโทษทีใช้อยู่นะคะบัตรดำ
เขาก็ <laughs> นี่ไงนี่ไงเขาถือลากาสอยู่นี่ไงเออ
นี่ไงที่ฉันบอกอันเนี้ยแหละ
เฮ้ย ฉันใช้อยู่เลยเธอฉันจะบอก
จริง
เฮ้ย
ให้
ฉันก็ใช้อยู่
เนียนมากนะ อันเนี้ย
บัตรดำ
เอ้ยเราเหมือน
เราปะ
เราเหมือนพูดให้เขาเลยอะแต่ว่าเราอะใช้เราใช้จริง
เราก็เนียนเราก็เนียน ฉันใช้อยู่จริงๆบัตรดำดี
ก็ถ้าราคา
เออ
ดีเลยนะคะ
เห็นก็ส่งมาให้ใช้
ๆ
ดีเลยนะ
ด้วย
ใช
ได้ไม่
คะใช้อยู่จริงจะ
่
ติดเลย
หมดตลับละ
อืม
มีผู้ชายคนหนึ่งหล่อมาก
คนไหนวะ
ใช่ คนสุดท้าย
คนที่เป็นฝรั่ง
ใคร
คนที่ฝรั่ง
ผมหยิก
แฟนใคร
นี่อ่ะมัน
นี
นี่
คนนี้
่
เนี่ยคนที่กินไก่
แฟนใครคนนี้แฟน
คนนี้กินไก่
ย่าง
ใคร
คนที่กินไก่
ย่าง
คนนี้คน
ย่าง
ถ้ามันมีเมื่อกี้ก็ปกนมโปนม
โปนอมโบ
โป๊ะนมหนึ่งโป๊ะตูดอุ้ยมีโป๊ะมีโป๊ะ
บูดี้
ฮะ
เขาโปะจีอะ
โปรจี
โอจี
เกาหลีเหรอ
โปร
เกาหลีด้วยเมื่อกี้
เกาหลีได้ทำได้สิ
ทำได้หมดแล้วเรือนนั้นน่ะ
เนี่ยเนี่ยดูดิดูดินี่
หรอ
บนระเบียงเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยนะเออ
อ๋อ อ๋อไม่ตอบเท่าไหร่จริงๆแค่อย่างนี้
ยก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 
ยกโดโด
ยกโดะโดะ
แล้วก็อื้ออื้อแล้วก็โดโดอย่างนี
เออ เออ้เพลง
เขาเหมือนแบบทำเล่นๆแต่มันเป็นเรื่องจริงจังแล้วมันก็ดีอย่างงง
ดี
หรือว่าจริงๆแล้วเขาทำเขาก็ตั้งใจทำจริงจัง
เขาทำจริงจังแต่ว่าเป็นคอนเซปต์
จริงจั ง
อ๋อ
แบบ
เขาทำจริงจังเพราะว่า
อ๋อ
visual รูปที่เขาปล่อยออกมามันจริงจัง
ไม่เข้าใจแต่ว่ามันแบบในคอนเซปต์
หมายถึงคอน ลองมาจับกลุ่มกันอย่างเงี้ยหรอมันดูแบบ
เออมันเขาก็ใน
ไม่ได้ตั้งใจว่า
หมายถึงว่าการริเริ่มในการที่
การสื่อ
โปรเจกต์
แบบว่า
นี่ว่าการสื่อสารมันดูติดตลกแหละ
นี้
Gen Y เหรอ
Gen Y
เป็นว่า
โอ้
เออ
ด้วยความเป็น MILLI เองด้วยมั้ง
นี่ว่าก็อาจจะนี่ว่าอาจจะเป็นการทดลองของค่ายก็ได้ว่าลองไหนก็ดูเป็นดีว่าว่ะพอมายืนเรียงกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วจับมารวมดีมากถูกใจ
แต่ดีนะ
จริงเพราะเราอะรู้สึกว่าอันเนี้ย
ชาวคนไทย
จริงป่ะคนไทย
ไม่อันเนี้ยไม่รู้นะแต่ว่า
อะไร
เราแค่รู้สึกว่าบางคนอะก็ไม่รู้ว่า เชื่อยับมีอีกศิลปินหญิงอีก
อะไรวะ
อ๋อ
เออ
สองคนที่แบบ
อ๋อ
ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออน้อง น้อง GALCHANIE อันนี้ไม่ค่อยเห็นแต่ว่า
เพิ่งมาเพิ่ง
เออ
ฟอฟ้าเห็น
มา
ใช
บ่อย
่
Flowerfar แล้วก็เห็นน้องร้องอยู่ร้องเล่นเต้นได
จริง
เออไปเจอ้น้องมาอยู่ตามงานใดๆก็อยากให้น้องแบบได้ชายขึ้นมา
เออ สวยจึ้งเก๋สุดๆอะไรเงี้ย
จริง
นี่ว่าก็อาจจะเป็น
นี่ว่าค่ายก็พยายามจะ
ด้วยนะ
อืม
พุชน้องขึ้นมาล่ะซึ่งอันนี้ดีนะ
อันนี้ นี่ว่าเห็นผลนะสำหร
อืมั
บว่าอ่ะเขาก็ดูแบบโปรโมทพูดถึง GALCHANIE ขึ้นมาเยอะ
อืม
Flowerfar คือน้องเดย์มาแล้วประมาณหนึ่งอ่ะคนอาจจะรู้จักแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ อันนี้คือ GALCHANIE มาเปิดตัวด้วยโปรเจกต์นี้เลยมั้งนะ น่าจะ
ต้องไปขึ้นแบบพวกเอ็มเขาดาวของไทยอะไรอย่างนี้ไหม
น่า
น่าจะต้อง
ก็น่า
จะนะ
ไปแหละ TPop
จะแหละ
ที่พอ
ไปประกบกับ
ชิมเขาดาว
บัตเตอร์แบร์
อ๋อเหรอ
ไม่ได้น้องหมีเป็นเด็กอันนี้ 18 บวก
แล้ว น้องหมี
ไม่ได
จะแบบ
้
น้องหมีเป็นนักเรียน
น้องหมีจะโดนส่วนไหนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงตี
เอ
เออน้องหมีเปิดพุงไม่
อ
เออ
ได้
โอเค ใครดูแล้วเป็นไงคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามทุกๆช่องทางของ Trasher ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย